สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ ผ่านช่องทางของเรา Money and Banking Channel และ Money and Banking Podcast ค่ะ ท่านกำลังอยู่กับรายการ Market Today ในวันเสาร์เวลาดีๆแบบนี้นะคะ กับแพรณทิพรดาค่ะ วันนี้จะมาชวนคุณผู้ชมคุยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของสถานะของนักลงทุน และกลยุทธ์ที่ใช้ในการบริหารจัดการนะคะคำว่าสถานะของนักลงทุนในวันนี้เนี่ยนะคะ จะมาพูดถึงสถานะของนักลงทุนในสไตล์ VI ค่ะ ที่ได้มาแบบตั้งใจก็คือเจตนานะคะ กับรูปแบบของ VI ที่มาแบบไม่ทันตั้งตัว กลยุทธ์ของการลงทุนของนักลงทุนแบบสไตล์ VI ที่มาโดยแบบเจตนากับไม่ทันตั้งตัวนี่เขาก็มีสถานการณ์และความรู้สึกที่แตกต่างกันออกไปนะคะ วันนี้จะมาพูดคุยถึงกลยุทธ์ในการจัดสรรพอร์ตการลงทุนของเขา ภายใต้สถานการณ์ที่มีความกดดันแตกต่างกัน คือแน่นอนแหละค่ะว่าสถานการณ์ของนักลงทุน VI ที่มาแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ ย่อมมีความรู้สึกกดดันมากๆนะคะ ขณะที่นักลงทุน VI ที่มาโดยเจตนา ยิ่งมีทิศทางของราคาหุ้นที่ปรับตัวลดลงมากแค่ไหน ยิ่งเป็นโอกาสที่ดีของนักลงทุน VI ท่านนั้นๆล่ะค่ะ ที่พูดถึงในวันนี้เนี่ยนะคะ จะมาพูดถึงเรื่องของการบริหารจัดการทุน พร้อมไปกับการจัดสรรในเรื่องของความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากการลงทุนนั่นเองนะคะ โดยที่วันนี้ เราจะมาแยกแยะออกมาค่ะ เป็นกลยุทธ์การลงทุนที่เชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยน่าจะมีโอกาสได้ใช้นะคะ หรือว่าเคย นำมาใช้ในการปรับพอร์ตการลงทุนของท่านอยู่หลายครั้งหลายครา แต่อาจจะไม่รู้ถึงความหมายที่แตกต่างกันออกไปนะคะ กลยุทธ์ที่ว่านี้ก็คือการแบ่งไม้และการถัวเฉลี่ยนั่นเองค่ะคำว่าการแบ่งไม้เนี่ยนะคะ เหมือนสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับนักลงทุน VI แบบเจตนาหรือว่าตั้งใจจะเป็น VI เนี่ยแหละ มีเป้าหมายหุ้นที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะคะ สนใจอยากจะลงทุน ก็ต้องมีการบริหารจัดการทุนนะคะ จะทุ่มลงไปเปรี้ยงเดียวสำหรับหุ้นตัวนั้นๆ อาจจะไม่ได้ต้นทุนที่ดีที่สุด ดังนั้นจึงต้องมีการแบ่งไม้เพื่อที่จะเฉลี่ยนะคะ ในการ ซื้อหุ้นเข้าสู่พอร์ตการลงทุนของท่าน เพื่อให้ได้ต้นทุนที่ดีที่สุด แต่ถ้าหากว่าสถานการณ์แตกต่างออกไปนะคะ เป็นนักลงทุนแบบไม่ทันตั้งตัว เป็นสไตล์ VI แบบไม่ทันตั้งตัว ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเจอกับสถานการณ์ที่เข้าไปซื้อหุ้นนะคะ ตัวที่เขาว่า เขาเล่าว่านะคะ แล้วรู้สึกว่ามันจะดีนะคะ ซื้อปุ๊บติดปั๊บพอติดปุ๊บก็รู้สึกว่า ถัวเฉลี่ยแล้วกันนะ ต้นทุนมันจะได้ถูกลงนะคะก็ถัวไปเรื่อยๆถัวไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็เหมือนกับสถานการณ์ที่มีการบริหารจัดการพอร์ตเหมือนกันเพื่อให้ต้นทุนถูกลงนะคะแต่ว่าความเสี่ยงอาจจะเพิ่มขึ้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า2วิธีนี้เนี่ยเราควรจะมีการจัดสรรพอร์ตกันอย่างไรขอเริ่มต้นกันก่อนเลยนะคะด้วยกลยุทธ์ของการแบ่งไม้ในการลงทุนค่ะ มาดูนะคะกลยุทธ์ การแบ่งไม้ ลงทุนนะคะ มันมีหลักการง่ายๆนะคะโดยการดูว่าเราจะเข้าไปซื้อหุ้นที่ระดับราคาเท่าไหร่ดีนะคะ วิธีแรกค่ะ 1 ก็คือซื้อหุ้นที่แนวรับนะคะ ซื้อหุ้น ที่แนวรับ แล้วแนวรับมันอยู่ที่ตรงไหนล่ะเราก็ต้องมองย้อนกลับไปนะคะในฝั่งซ้ายมือนะคะก็คืออดีตที่เป็นมาสำหรับกราฟราคาหุ้นตัวนั้นๆมันเคยทำระดับต่ำสุดเอาไว้ที่เท่าไหร่บ้างนะคะแล้วระดับต่ำสุดไหนที่อยู่ใกล้กับราคาของเรามากที่สุดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น หุ้นตัวนั้นนะคะอยู่ที่ณปัจจุบันนะคะราคาอาจจะอยู่ที่70 บาทนะ ราคาต่ำสุดก่อนหน้านี้ที่มันเคยทำไว้อาจจะอยู่ที่สมมติราคาหุ้น ปัจจุบัน เท่ากับ70 บาทนะคะ เราสนใจหุ้นตัวนี้อยากจะซื้อหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานดีอนาคตไกลนะคะแบ่งซื้อเลยไม้แรกที่70 บาทนะคะทีนี้พอราคาหุ้นปรับตัวลดลงไปอีกเราย้อนกลับไปดูนะคะว่าแนวรับที่เป็นราคาต่ำสุด ฝั่งซ้ายมือในช่วงที่ผ่านมาอยู่ที่ระดับราคาเท่าไหร่ สมมติ ราคาต่ำสุดถัดไปนะคะ เท่ากับ50 บาท เราก็เริ่มซื้อตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ หรือมองย้อนกลับไปอีกราคายังคงมีการปรับตัวลดลงอีกนะคะเราก็ดูราคา ต่ำสุดนะคะ ที่เกิดขึ้น ถัดไปอีกสมมติอยู่ที่40 บาท นะคะ ก็เริ่มแบ่งซื้ออีกไม้หนึ่งนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีสไตล์นะคะการแบ่งไม้ซื้อก็คือว่าราคาที่เราซื้อเนี่ยนับเป็นสมมตินะนี่ ราคาซื้อไม้แรก นะคะเท่ากับ 100% นะราคาซื้อไม้แรก 100% นะคะ จากราคานี้นะคะปรับตัวลดลงมา ไม้ที่2 เมื่อราคาเนี่ยปรับลดลงมา ราคาลงมา สัก 10 ถึง 15% นะคะ ก็อาจจะแบ่งซื้อไม้ที่2นะคะ ไม้ที่3เมื่อราคาลงมาอีกนะคะ อาจจะอยู่ที่ 20 ถึง 25% หรืออาจจะลดลงไปมากกว่านั้นก็แล้วแต่สไตล์ของท่านนะคะว่าอยากจะถัวให้ราคานั้นมันอยู่ที่ระดับต่ำสักเท่าไหร่นะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสถานการณ์ที่หลายๆคนเจอคือหุ้นเป้าหมายเนี่ยส่วนใหญ่ซื้อไม้แรกแล้วราคามักจะไม่ค่อยลงนะคะเพราะว่า VI แบบตั้งใจหรือเจตนาเขาก็จะมีการสแกนหุ้นที่มีอนาคตสดใสและมีความน่าสนใจในการลงทุนอยู่แล้วส่วนใหญ่แล้วราคาเนี่ยถ้าจะปรับตัวลดลงเกิดขึ้นจากสถานการณ์ชั่วคราวนะคะอาจจะเกิดจาก panic sell หรือว่าอาจจะเกิดจากวิกฤตสถานการณ์บางอย่างที่อาจจะไม่เกี่ยวกับตัวหุ้น ซึ่งก็เป็นจังหวะของท่านในการเข้าซื้อนะคะทีนี้เรามาดูต่อนะคะในวิธีการที่2นะคะ นี่คือวิธีการแรกนะซื้อหุ้นที่แนวรับนะคะหรือราคาต่ำสุดที่เคยทำไว้ในอดีตเดี๋ยวแพนเขียนให้ ราคา ต่ำสุด ในอดีต ที่เคยทำไว้นะคะกับ2อันนี้ต้องใช้กราฟเทคนิคเข้ามาช่วยค่ะ กราฟเทคนิคนะคะ มันจะมีเส้นที่เรียกว่า moving average นะคะ เส้นนี้เนี่ยเป็นเส้นค่าเฉลี่ยย้อนหลังกลับไปนะคะ10 วัน 20 วัน 50 วัน 100 วัน 200 วันนะคะซึ่ง moving average ที่นิยมใช้นะคะก็จะมีที่ 20 วันนะคะ 50 วันนะคะ 100 วัน และ 200 วัน เมื่อใดที่ราคานะคะลงมาทดสอบเส้น moving average เหล่านี้ถ้าเป็นทิศทางขาขึ้น อันนี้แพนพูดให้เห็นภาพง่ายๆชัดๆนะคะคือถ้าเป็นทิศทางขาขึ้น สมมุติว่า เส้น 20 วันคือเส้นสี เหลืองนะคะ เส้นสีแดงนะคะคือเส้น 50 วันนี่แพนให้ดู 50 วันนะ สีเหลืองคือ 20 วันนะคะ สีน้ำเงินนะคือ 100 วันนะคะ และสีเขียว คือ 200 วันอันนี้เขียนภาพคร่าวๆให้เห็นนะคะคือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีการ ตั้งค่าเป็นเส้น moving average คือเป็นค่าเฉลี่ยทางเทคนิคที่เอาไว้ให้นักลงทุนเนี่ยได้เป็นจุดสังเกตในการเข้าซื้อหุ้นนะคะในแต่ละครั้งก็คือว่าถ้ากราฟหรือว่าราคาหุ้นนั้นๆอยู่ในช่วงขาขึ้นจะเป็นภาพอย่างที่แพนได้เรียงลำดับให้ดูคือเส้น moving average ใน ระดับ เขาเรียกว่าในระดับราคาที่สั้นที่สุดเนี่ยนะคะเฉลี่ยย้อนหลังสั้นที่สุดคือ20วันเนี่ยมันจะต้องสูงกว่าเส้นค่าเฉลี่ยที่มีอายุมากกว่านะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าราคานะคะสมมุติลงมาทดสอบนะท่านซื้อที่ตรงนี้นะคะ1ไม้แล้วราคานะคะลงมาทดสอบที่ตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดที่ท่านเริ่มซื้ออีก1ไม้นะคะและถ้าระดับราคาไหลลงมาที่แนวรับเรื่อยๆนะคะก็จะเป็นจุดในการรับซื้อในแต่ละครั้งนะคะ อ่ะ นี่คือวิธีการดู ภาพทางเทคนิคนะคะที่เอามาเป็นเส้นง่ายๆนะคะที่ส่วนใหญ่แล้วเขาก็นำมาใช้ในการสังเกตราคาหุ้นนะคะทีนี้เรามาดูบ้างพอได้นะคะว่ามีไอเดียแล้วว่าเราจะซื้อที่ระดับราคาเท่าไหร่บ้างนะคะ เราก็มาดูว่าแล้วเราจะจัดสรรทุนยังไงล่ะในการที่จะซื้อแต่ละไม้นะคะกลยุทธ์ในการแบ่งไม้การลงทุนสมมุติว่าถ้าคุณผู้ชมเนี่ยนะคะมีทุน เท่ากับ 100% ไม้แรกถ้าเป็นหุ้นที่ท่าน สนใจแล้วก็มองว่าอ้าวมันสนใจเป็นธุรกิจที่ดีนะคะมีอนาคตสดใส แล้วระดับราคาเนี่ย คือมันต้องมีการวางแผนมาก่อนว่าอ้าวระดับราคานี้เนี่ยมันอาจจะดูค่อนข้างแพงนะในอนาคตข้างหน้าอาจจะมีโอกาสที่ราคาย่อลงไปอีกท่านอาจจะแบ่งซื้อนะคะไม้แรก ที่ 10% นะคะ พอราคาไหลลงมานะคะไม้ที่2ท่านอาจจะเพิ่มนะคะสัดส่วนทุนในการซื้ออยู่ที่ 15% นะคะ ไม้ที่3อยู่ที่ 25% และไม้สุดท้ายคือไม้ที่4อยู่ที่ 50% ก็จะเท่ากับปริมาณทุนที่ท่านจัดสรรเอาไว้นะคะอย่างเช่นสมมติถ้าท่านมีเงินทุนอยู่ที่ 100,000 บาทนะคะ ไม้แรกท่านอาจจะซื้อ 10,000 นะคะ ถ้าราคาปรับลดลงมาอีกนะคะมีโอกาสที่ราคาปรับลดลงมาอีกท่านอาจจะซื้อที่ 15,000 บาท โอ้หุ้นตัวนี้เรายังคงมองเห็นอนาคตที่สดใสและเป็นธุรกิจขาขึ้นยังมีแนวโน้มที่ดีนะคะราคาลดลงมาอีกท่านก็อาจจะซื้อเพิ่มไม้ที่3ที่ระดับราคานี้นะคะ ที่ระดับทุนประมาณนี้นะคะและไม้ที่4นะคะ 50,000 นะคะ พอย้อนกลับไปใช่ไหมคะในสัดส่วนที่มากกว่าในราคาที่ต่ำกว่าเมื่อทิศทางของหุ้นตัวนั้นพลิกฟื้นกลับคืนมานะคะโอกาสการสร้างกำไรก็จะเป็นลักษณะแบบนี้มันก็จะไล่ cover ขึ้นมานะคะนี่คือรูปแบบของการแบ่งไม้ในการลงทุนนะคะ บางคนบอกว่าหุ้นที่ฉันสนใจเป็นหุ้นเป้าหมายเป็นหุ้นที่ดีมากๆนะคะบางครั้งบางทีท่านอาจจะมองเห็นอนาคตที่สดใสของหุ้นตัวนั้นและเป็นหุ้นในดวงใจท่านอาจจะจัดสรรไม้แรกเนี่ยที่ระดับเยอะหน่อยก็อาจเป็นได้เพราะบางครั้งนะคะหุ้นที่เราเล็งเอาไว้มันอาจจะมี panic sell เพียงแค่ครั้งเดียวโอกาสในย่อครั้งถัดไปอาจจะไม่ได้หุ้นเหล่านั้นมาแล้วก็อาจจะเป็นได้นะคะเคยเจอไหมคะกับสถานการณ์ที่เป็นหุ้นดีๆนะคะที่หลายๆคนสนใจโอ้ยลุ้นทุกวันเลยอยากให้ลงมาพอลงมาปุ๊บซัดเข้าไปนะคะแต่อาจจะไม่ได้ทั้งหมดกับทุนที่เราเตรียมเอาไว้ ก็กะว่าเดี๋ยวมันอาจจะลงมาอีกปรากฏว่าในวันถัดๆมาหรืออาทิตย์ถัดๆไปไม่มีโอกาสนั้นอีกแล้วนะคะก็อาจจะรู้สึกเสียดายก็อาจจะต้องมีการประเมินแล้วค่ะว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ยเป็นหุ้นปัจจัยพื้นฐานดีและมีอนาคตสดใสด้วยหรือเปล่านะคะและเป็นหุ้นที่อยู่ในความสนใจไหมก็จะได้มีการบริหารทุนนะคะให้เหมาะสมกับตัวหุ้นและก็ความคาดหวังในการลงทุนนะคะทีนี้มาดูบ้าง สถานการณ์เหล่านี้เนี่ยนะคะมันจะแตกต่างกันออกไปเลยนะคะนี่คือรูปแบบของการแบ่งไม้นะคะคือเราวางแผนบริหารจัดการมาแล้วเป็นอย่างดีตั้งเป้าเอาไว้แล้วนะคะว่าเราจะซื้อหุ้นเหล่านี้นะคะที่ระดับราคาเท่านี้จัดสรรพอร์ตเอาไว้คือเป็นการบริหารทุนและก็บริหารความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุนของตัวเองแล้วนะคะแต่ถ้าหากว่าเป็นนักลงทุนแบบ VI โดยไม่ทันตั้งตัวซึ่งณปัจจุบันเชื่อว่าหลายๆคนเข้าใจหัวอกนี้นะคะคือสนใจแหละหุ้นตัวเนี้ย เขาไล่ราคากันมานะเขาบอกว่าหุ้นตัวนี้หวือหวาและน่าสนใจมากๆแล้วก็กระโดดเข้าไปร่วมวงกับเขาด้วยนะคะซื้อไปแล้วอ้าวปรากฏว่าราคาไม่ได้เป็นดั่งใจเข้าไปในช่วงที่อาจจะเป็นไม้ใกล้ๆสุดท้ายนะคะของรอบนั้นทำยังไงอะราคาลงมานะคะอย่างที่เราเคยพูดคุยกับนักวิเคราะห์หลายครั้งนะคะพอราคาลงมานักลงทุนส่วนใหญ่ก็ทำใจไม่ได้นะคะหนึ่งเลยนะคะติดกับดักคำว่าไม่ขาย ไม่ขาดทุน นะคะก็ไม่ขายอ่ะนะเดี๋ยวมันคงจะกลับมาสักวันหนึ่งกับสองค่ะเริ่มทำยังไงคะซื้อถัวเฉลี่ย นะคะ กับ3พอซื้อถัวเฉลี่ยแล้วมันยังลงอีกอ่ะนะคะ สิ่งต่อมาคือถามหาปันผล คุ้นๆไหมคะสถานการณ์ดังกล่าวนี้นะคะถามหาเงินปันผลและนี่แหละค่ะคือรูปแบบของ VI ที่มาแบบ ไม่ทัน ตั้งตัวนะคะ ซึ่งหลายๆครั้งนะคะ มันก็จะมีวิธีการแก้ไขสถานการณ์เหล่านี้นะคะจากการพูดคุยกับนักวิเคราะห์หรือว่าจากนักเทคนิคในช่วงที่ผ่านมานะคะเขาก็มีคำแนะนำอยู่แล้วอ่ะถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้นะราคาหุ้นที่ท่านตั้งใจจะเข้าไปเก็งกำไรนะคะถ้าหากว่ามันลดลงมาต่ำกว่าราคาที่ซื้อระดับสัก 5-10% ก็ต้องคัดลอสแล้วนะคะดังนั้นท่านต้องรู้จักคำว่า นี่คำว่า cut loss นะ มันอาจจะฝืนใจนะแต่ต้องทำให้เป็นนะคะอ่ะอันนี้นะคะเป็น VI นะคะในสถานการณ์แบบที่ไม่ทันตั้งตัวนะคะดังนั้นเราจะมาดูกันบ้างแล้วหุ้นแบบไหนล่ะที่เราจะต้องมีการ กำหนดกลยุทธ์แล้วนะคะว่าจะไม่ถัวแล้วอ่ะนะต้องคัดลอสต้องตัดใจแล้วต้องทิ้งแล้วนะคะหุ้นเหล่านั้นเนี่ยนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเจอกับสถานการณ์นี้ค่ะ 1. ธุรกิจนะคะ อยู่ในช่วง ขาลง นะคะกราฟเนี่ยจะไม่สามารถทำจุดสูงสุดใหม่ได้แต่ส่วนใหญ่แล้วกราฟจะทำราคาต่ำสุดใหม่เสมอนะคะ แนวโน้มนะคะแตกต่างโดยสิ้นเชิงนะคะกับตัวหุ้นที่เราแนะนำเมื่อสักครู่นี้อันนี้เป็นกราฟขาขึ้น ถ้าหากว่าเป็นกราฟขาลงเนี่ยนะคะเส้นค่าเฉลี่ยอายุที่สั้นที่สุดเนี่ยมันก็จะลงมาอยู่ข้างล่างนะคะ ดังนั้นภาพกลับกันแบบนี้นะคะท่านก็ต้องกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในรูปแบบของ cut loss หรืออาจจะมองหาทางเลือกอื่นนะคะในการ short against port ก็ว่ากันไปคือขายแล้วไปรอซื้อในระดับที่ต่ำกว่านะคะ แล้วเราสังเกตได้ยังไงล่ะว่าหุ้นตัวนั้นอยู่ในธุรกิจขาลงแล้วมันต้อง cut loss แล้วเป็นธุรกิจที่ไม่มีอนาคตสดใสแล้วนะคะเป็นจังหวะความพลั้งพลาดของเราที่เข้าไปลงทุนกับเขานะคะก็อาจจะไปดูนะคะนอกเหนือจากว่าธุรกิจเหล่านั้นอยู่ในช่วงขาลงแล้วอาจจะเป็นธุรกิจที่มีผลขาดทุนต่อเนื่อง แต่ชอบเอามาขายฝันน่ะนะคะ มีผลขาดทุนต่อเนื่อง นะคะ 3. รายได้ลด กำไรหดตัว นะคะ สถานการณ์แบบนี้ดูไม่ค่อยสู้ดีนะคะ แต่มันก็ยังดีกว่ากรณีที่4นะ หนี้ พุ่ง ดูที่อะไร DE ratio นะคะ โอ้สถานการณ์หนี้พุ่งปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องต่อไปนะลำดับถัดไปมันคืออะไรต้องเพิ่มทุน เพิ่มทุนเดี๋ยวประกาศเพิ่มทุนเพิ่มทุนต้องไปกอบกู้วิกฤตหนี้ที่เกิดขึ้นในบริษัทนะคะสถานการณ์แบบนี้ย่ำแย่แล้วต้องหลีกเลี่ยงนะคะ อ้าว แย่ไปกว่านั้นอีกนะคะ ต้องสังเกตตัวผู้บริหารด้วยนะคะ นี่ ผู้บริหารหลายๆครั้งนะคะเราบอกแล้วนะคะว่าผู้บริหารเนี่ยมีส่วนสำคัญนะคะวิสัยทัศน์ของเขา การบริหารงานของเขาแนวคิดของเขากลยุทธ์ในการทำธุรกิจของเขาล้วนแล้วแต่สะท้อนออกมาในการดำเนินธุรกิจแล้วก็การสร้างผลกำไรให้กับบริษัท ยิ่งถ้าหากว่าผู้บริหารเนี่ยชอบออกมาขายฝันนะหรือว่าอาจจะ เริ่มขายหุ้นตัวเองนะคะหรืออาจจะออกมาแสดงความคิดเห็นที่ดูเหมือนเป็นการบิ้วหุ้นไปในทางที่ไม่ชอบนะคะแบบนี้ต้องหลีกเลี่ยงแล้วนะคะแล้วก็อย่างที่4ก็อย่างที่บอกไปเนี่ยนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะสะท้อนเข้ามา ในกราฟของราคาหุ้นนะคะ ก็คือกราฟ ของหุ้น เหล่านั้น จะเป็นเทคนิคขาลงนะคะ เข้าสู่ ขาลง นะ ขาลงก็คืออย่างที่แพนบอกเลยนะคะ นี่ ให้มองภาพกลับกันนะคะ แพนทำให้ ขาลงก็คือ นะ ขาลงคืออะไรคะ เส้นสั้นตัดเส้นยาวลงนะคะนี่20วันนะคะ เส้นถัดมานะอันนี้เป็นภาพสมมุตินะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นลักษณะการเรียงแบบนี้นะคะ100วันนะคะ และ200วัน นะคะ พอเป็นภาพขาลงแบบนี้เมื่อไหร่ตัวใครตัวมันค่ะถ้าหากว่าถัวเนี่ยนะคะบางทีเนี่ย ทุนของท่านหรือว่าเงินของท่านอาจจะหายไปครึ่งพอร์ตก็อาจเป็นได้นะคะดังนั้นค่ะลักษณะของกลยุทธ์ในการลงทุนนะคะรูปแบบของการแบ่งไม้นะคะก็อยากจะให้ท่านเนี่ยสามารถเลือกการลงทุนในหุ้นนะคะที่มีหลักง่ายๆเลยคือ 1. ธุรกิจดีนะคะ ขออนุญาตเปลี่ยนสีหน่อยธุรกิจดีนะคะอยู่ในช่วงขาขึ้น นะคะ 2. รายได้ บวกกำไร เติบโต และ 3 ลงทุนอย่างไรก็แล้วแต่นะคะถ้าท่านสามารถลงทุนในธุรกิจที่มีเงินปันผล สูง ในระดับ มากกว่า 3% ได้ ถือว่าหุ้นตัวนั้น เป็นหุ้นที่น่าสนใจในการลงทุนแล้วค่ะเอามาพูดกันแบบนี้นะคะ อธิบายกันง่ายๆ พูดคุยกันสนุกๆนะคะ จะได้เห็นภาพการลงทุนที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ กับนักลงทุนหลายๆท่านนะคะ แล้วก็มาแชร์กันค่ะ ท่านกำลังอยู่ในสถานการณ์แบบไหนคะ เป็นนักลงทุน VI แบบตั้งใจ คือเจตนาแบ่งไม้ในการลงทุนหรือท่านกำลังเป็นนักลงทุน VI แบบไม่ทันตั้งตัว แล้วถัวเฉลี่ยราคาหุ้นที่อาจจะไม่รู้ว่าอนาคตนั้นเป็นเช่นไรอยู่คะ เข้ามาแชร์กันได้ คอมเมนต์กันได้นะคะ ภายใต้คลิปนี้นะคะ ฝากเอาไว้ค่ะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ